ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ สามพันเจ็ดร้อยสิบหก สามพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด บทที่ สามพันเจ็ดร้อยสิบหก ไม่ว่าจะเป็นอาวุธวิเศษใดๆความแข็งแกร่งของประสิทธิภาพล้วนต้องสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดทั้งสามด้าน ด้านแรกคือวัสดุที่ใช้สำหรับการกลั่นอาวุธวิเศษยิ่งวัสดุดีเท่าไหร่ อาวุธวิเศษที่กลั่นออกมาก็จะยิ่งทรงพลังมากขึ้นเท่านั้น นี่ก็เหมือนกับกระบวนการตีดาบยิ่งใช้เหล็กดีเท่าไหร่ ความคมและความคงทนของดาบก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น ด้านที่สองคือความสามารถของตัวผู้กลั่นเองยิ่งเป็นผู้ที่มีพลังเรกิแข็งแกร่งและพลังฝึกฝนสูง อาวุธวิเศษที่กลั่นออกมาก็จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เช่นเดียวกับความแตกต่างระหว่างคนธรรมดากับปรมาจารย์นักดาบยังมีช่องว่างที่ผ่านไปไม่ได้ ด้านที่สามโดยธรรมชาติแล้วคือความแข็งแกร่งของผู้ใช้อาวุธวิเศษทั้งหมดล้วนแต่ไม่ใช่เครื่องจักรเคลื่อนที่ถาวรที่สามารถใช้ได้อย่างไม่มีกำหนดยกตัวอย่างการใช้เครื่องรางคำสั่งสายฟ้า อาวุธวิเศษชนิดนี้แบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทแรกคือผู้กลั่นจะถ่ายพลังเรกิเข้าไปในเครื่องรางคำสั่งสายฟ้าโดยตรง ดังนั้นเครื่องรางคำสั่งสายฟ้าประเภทนี้จึงสามารถใช้ได้แม้กระทั่งคนที่ไม่มีพลังฝึกฝน ตราบเท่าที่รู้หลักเกณฑ์ก็สามารถใช้ได้ แต่วิธีนี้จะสามารถใช้ได้นานแค่ไหนและจะใช้ได้กี่ครั้งนั้นทั้งหมดขึ้นอยู่กับพลังเรกิที่อยู่ในเครื่องรางคำสั่งสายฟ้าว่ามีมากน้อยเพียงใด เช่นเดียวกับหลักการของปืนฉีดน้ำ การที่จะสามารถบีบน้ำออกมาได้มากน้อยเพียงใด ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครใช้ แต่อยู่ที่ว่าภายในจุน้ำไว้เท่าไหร่ อีกประเภทหนึ่งคือผู้กลั่นใช้พลังเรกิกลั่นยันสายฟ้าฟาดเข้าไปภายในเครื่องรางคำสั่งสายฟ้าทุกครั้งที่ใช้จำเป็นต้องถ่ายเรกิเข้าไปเพื่อเปิดใช้งานปัจจุบันเรกิในร่างกายของเย่เฉินค่อนข้างบริสุทธิ์ดังนั้นเขาจึงวางแผนจะใช้วิธีที่สองกลั่นมีดเจาะวิญญาณด้วยวิธีนี้มีดเจาะวิญญาณเล่มนี้จึงมีเพียงตัวเองเท่านั้นที่สามารถใช้ได้ คนอื่นไม่มีทางเปิดใช้งานได้อย่างไรก็ตามวัสดุการกลั่นที่ดีที่สุดที่เย่เฉินมีในขณะนี้คือวงย่อยหอยมือเสือที่เหลืออยู่ นอกจากนั้นเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่น ดังนั้นเย่เฉินจึงใช้ส่วนที่เหลือของวงย่อยหอยมือเสือกลั่นมีดเจาะวิญญาณสำหรับตัวเขาเอง ในมีดเจาะวิญญาณเย่เฉินซ้อนทับยันมีดบินสิบชั้นเพื่อให้พลังของมีดเจาะวิญญาณสามารถควบคุมได้สัมผัสมากขึ้น หลังจากกลั่นมีดเจาะวิญญาณเสร็จความยาวโดยรวมเกือบจะเท่ากับลิปสติกของเซียวชูหราน ดูแล้วเหมือนมีดบินที่แกะสลักจากเปลือกหอย มีดทั้งเล่มมีสีสันอันงดงามของมุกองย่อยหอยมือเสือซึ่งดูสวยงามอย่างที่สุด ไม่ว่าใครก็ตามที่เห็นมันก็คงคิดเพียงว่ามันเป็นแค่งานศิลปะชิ้นเล็กๆไม่มีใครจะใช้มันเป็นอาวุธแน่นอนเพื่อทดสอบพลังของมีดเจาะวิญญาณเล่มนี้ เย่เฉินขับรถไปที่บ่อน้ำพุร้อนชองเซลิเซ่เพียงลำพัง เดินตรงจากวิลล่าที่ตั้งอยู่บนเนินเขาอ้อมไปทางด้านหลังปีนภูเขาสองสามลูกก็มาถึงหุบเขาเขียวชอุ่มร้างคนอาศัยในหุบเขาแห่งนี้เย่เฉินได้กระตุ้นยันมีดบินเพียงชั้นเดียว เขารู้สึกได้ว่าเรกิกลายเป็นใบมีดที่มองไม่เห็นหวีดออกมาจากปลายนิ้วมือ เบื้องหน้าต้นสนไซเปรสที่หนาขนาดอ่างล้างหน้าถูกตัดครึ่งทันทีต้นไม้หนาทึบถูกตัดขาดในแนวทแยง ตามมาด้วยการทรุดตัวลงอย่างกระทันหันของลำต้นครึ่งบนซึ่งปกคลุมไปด้วยกิ่งก้านอย่างหนาแน่น ชั่วอึดใจนกจำนวนมากก็บินขึ้นจากกิ่งไม้ด้วยความตื่นตระหนก กระรอกสองสามตัวต่างก็ตกใจกลัวจนหนีไป เย่เฉินเองก็ตกใจกับพลังอันยิ่งใหญ่นี้ อย่างไรก็ตามมันยังไม่จบหลังจากที่คมมีดตัดต้นสนไซเปรสต้นแรกมันก็มุ่งหน้าไปยังต้นถัดไปที่อยู่ด้านหลังแล้วตัดต้นไม้ใหญ่สามต้นติดต่อกัน เมื่อไปถึงต้นไม้ใหญ่ต้นที่ห้า พลังของมีดเจาะวิญญาณได้ลดลงอย่างมากมันตัดต้นไม้ต้นนี้เข้าไปถึงครึ่งลำต้น ก่อนจะสลายไปในที่สุดและเบื้องหน้าเย่เฉินต้นไม้ขนาดใหญ่สี่ต้นล้มคลืนลง ภายในป่าอันเขียวชอุ่มเกิดพื้นที่ว่างขนาดใหญ่ขึ้นทันที เย่เฉินมองไปยังฉากที่อยู่ตรงหน้าพลางมองดูมีดเล็กที่ทำจากวงย่อยหอยมือเสือที่ไม่เป็นอันตรายในมือของเขาเล่มนั้น ก่อนจะพึมพำกับตัวเองว่าเจ้าสิ่งนี้แค่ชั้นเดียวยังทรงพลังถึงขนาดนี้หากเป็นสิบชั้นแล้วละก็มันจะไม่โค่นต้นไม้ใหญ่หลายสิบต้นในคราวเดียวเลยหรือ บทที่ สามพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด เย่เฉินเองก็ไม่รู้ถึงความแข็งแกร่งในการตัดต้นไม้ใหญ่หลายสิบต้นในคราวเดียว แล้วผลจะเป็นอย่างไรหากใช้กับโลหะและหินครั้นแล้วเขาก็ค้นพบก้อนหินขนาดเท่าช้างโตเต็มวัยทันที และทันใดนั้นเขาก็ใช้มีดเจาะวิญญาณสิบชั้นจากระยะห่างหลายสิบเมตร เวลานี้เขารู้สึกว่าจู่ๆเรกิในกายก็ถูกนำออกไปทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นเรกิอันทรงพลังก็ระเบิดออกมาต่อหน้า ผ่านไปครู่หนึ่งหินก้อนนั้นก็ระเบิดราวกับการวางระเบิดเพื่อเปิดภูเขา เสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวเศษหินนับไม่ถ้วนแตกกระจายเป็นเสี่ยงเสียงบินว่อนขึ้นไปเต็มท้องฟ้า ชั่วขณะหนึ่งเศษหินร่วงหล่นลงมาและฝุ่นก็ฟุ้งกระจายปกคลุมพื้นที่โดยรอบบดบังแสงแดดจากท้องฟ้า เย่เฉินยืนนิ่งอยู่ตรงจุดนั้นอดทนต่อฝนกรวดที่ตกลงมากินเวลาหลายวินาทีกรวดทุกก้อนมีกำลังมหาศาลขูดขีดเสื้อผ้าของเย่เฉินจนขาดวิ่นโชคดีที่ร่างกายของเขาได้รับเรกิและยังเสริมความแข็งแกร่งด้วยยาเม็ดฟื้นฟูอีกจำนวนมากดังนั้นร่างกายเขาจึงแข็งแกร่งราวกับเหล็กกล้าไม่เช่นนั้นหากถูกระเบิดเมื่อตะกี้ก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะเป็นอย่างไร หลังจากฝนกรวดร่วงหล่นลงมาจนหมดเย่เฉินก็มองไปที่ตำแหน่งเดิมของก้อนหินด้วยสีหน้าตกตะลึงสภาพของมันก่อนหน้านี้เคยใหญ่โตแต่ตอนนี้กลับว่างเปล่า และภูเขาที่อยู่ด้านหลังก้อนหินก็ถูกระเบิดเจาะจนกลายเป็นหลุมขนาดใหญ่กว้างประมาณหนึ่งเมตรลึกสามหรือสี่เมตรเย่เฉินรู้สึกตกใจแต่ก็ดีใจด้วยเขาอดที่จะถอนหายใจกับตัวเองไม่ได้เจ้าเด็กว่านโพจินนั่นยังถือว่าพอจะมีโชคดีอยู่บ้างโชคดีที่ก่อนฉันจะขึ้นเขาเย่หลิงยังไม่เคยคิดจะกลั่นมีดเจาะวิญญาณไว้พกติดตัวไม่อย่างนั้นหากพวกเขาโจมตีบนภูเขาเย่หลิงอีกเกรงว่าคงจะสามารถระเบิดว่านโพจินรวมทั้งสี่ราชันแห่งสงครามผู้ยิ่งใหญ่ของเขาและนักรบกว่าหนึ่งร้อยคนปลิวออกไปในระลอกเดียวหากเป็นอย่างนั้นจริงๆตัวเองยังจะได้อ้าแขนรับน้องชายอะไรนั่นอีกแม้แต่ศพก็คงเก็บกันไม่หวาดไม่ไหวเขาล้มเลิกความคิดที่จะลองใช้เครื่องรางคำสั่งสายฟ้าสิบชั้นโดยทันทีแค่ประสิทธิภาพของมีดเจาะวิญญาณสิบชั้นเมื่อกี้ยังขนาดนี้หากใช้เครื่องรางคำสั่งสายฟ้าสิบชั้นดึงสายฟ้าลงมากลัวว่าจะทำให้ชาวจีนหลิงตกใจกันทั้งเมืองเมื่อคิดได้ดังนี้เขาจึงเก็บยันวิเศษทั้งสองแล้วออกจากที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว เมื่อกลับมาถึงวิลล่าน้ำพุร้อนชองเซลิเซ่ เย่เฉินเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ขาดรุ่งริ่งบนร่างกายออกและขอให้เฉินเจ๋อข่ายจัดคนส่งชุดใหม่มาให้เขา จากนั้นก็ออกจากชองเซลิเซ่แล้วขับรถกลับเข้าเมือง ระหว่างทางเขาได้รับโทรศัพท์จากหงหวู่ ทางโทรศัพท์หงหวู่กล่าวว่า อาจารย์เย่นายสมิธจากสหรัฐอเมริกามาหาฉันอีกครั้ง โดยบอกว่าจะจ่ายเงินอีกห้าล้านดอลลาร์เพื่อขอพบเว่ยเลี่ยงและคุณมาอีกแล้วเหรอ เย่เฉินยิ้มพลางกล่าวอย่างสบายสบาย อย่าไปสนใจเขาเขามาจากทางไหนก็ให้กลับไปทางนั้น หงหวู่กล่าวทันทีว่า ได้งั้นฉันจะให้คนไล่เขาออกไปเดี๋ยวนี้ สำหรับเย่เฉินแล้วการพบกับสมิธครั้งแรกเพื่อเป็นการกระตุ้นความปรารถนาของเขา และแม้กระทั่งกระตุ้นความปรารถนาของคนทั่วทั้งสหรัฐอเมริกา ในเมื่อความปรารถนาถูกกระตุ้นสำเร็จแล้ว แน่นอนว่าตัวเองก็ไม่จำเป็นต้องสนใจเขาอีกต่อไป ขณะนี้ณคฤหาสน์เทียนเซียงจินหลิงในสองวันมานี้เฟ่ยเข่อซินได้ทานอาหารสี่มื้อในห้องทองคำที่คฤหาสน์เทียนเซียง แม้จะทานอาหารไปแล้วสี่มื้อแต่เธอก็ยังไม่ได้พบอาจารย์เย่คนนั้นซึ่งเคยปรากฏตัวครั้งหนึ่งเพราะโชคชะตา ถึงจะรอมาสองวันแล้วแต่มันก็ไม่ได้ทำให้เธอหมดความอดทน เพียงแต่การทานอาหารแมนจูและฮั่นแบบนี้สี่มื้อติดๆทำให้ความอยากอาหารของเธอทนไม่ไหวแล้วจริงๆเพื่อรักษารูปร่างและสุขภาพที่ดี เฟ่ยเข่อซินจึงใส่ใจกับการรับประทานอาหารในวันธรรมดาเป็นอย่างมาก